จากที่จิตใจหดหู่ทั้งหลายก็ออกจากความหดหู่ได้ทันที จากจิตเศร้าหมองออกจากความเศร้าหมองจิตกำหนัดจิตขัดเคืองจิต หดหู่แท้แท้ฟุ้งซ่านรำคาญใจลังเลสงสัยก็ออก จากอกุศลนั้นได้อย่าง รวดเร็วเนี่ย ในกำลังของโยนิโสที่เป็นความฉลาดคิด คิดไม่ออกไม่สามารถจะออกจากบาปกุศลได้พอมาณที่พุทธเจดีย์แห่งนี้แล้วมี พลัง เพราะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเป็นปรโตโคสะเป็นอิทธิพล จากปัจจัยภายนอก เห็นเครื่องสักการะเห็นพุทธเจดีย์เห็นสถานที่ ที่บรรดาผู้มีศรัทธาทั้งหลายทำถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็เลย กุศลจิตก็เลยเกิดง่ายอย่างมาก ฉะนั้นบางครั้งการขวนขวายจึงเป็นประโยชน์อย่างมากถ้าเราขวนขวายแล้วเนี่ย รู้สึกว่า ขวนขวายแล้วเนี่ยกุศลยังไม่เกิดแสดงให้เห็นชัดว่าการขวนขวายของเรายังไม่เพียงพอ <coughs> จึงต้องขวนขวายมากกว่าเดิม เมื่อเราขวนขวายใช้ความเพียรใช้เรี่ยวแรงใช้สภาพกำลัง อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพเต็มความสามารถ อย่างนั้นนะชื่อว่าเราได้ขวนขวายเต็มที่แล้ว ได้ขวนขวายเต็มที่ ดูยังไง ดูตรงที่ว่าถ้าเพียรพยายามแล้วกุศลก็ยังไม่เกิดอีกแสดงว่าเราเพียรน้อยไป อย่างเราต้องเพียรมากกว่า นี้ ถ้าเราถวายเราให้ เราขวนขวายการบูชาแค่นี้แล้วรู้สึก มันก็ยังไม่เกิดแสดงว่าท่านทั้งหลายต้องทุ่มมากกว่านั้นนะ ต้องทุ่มมากกว่านั้นต้องขวนขวายมากกว่านั้นต้องอุกฤษ ต้องเพียรพยายามมากกว่านั้นอันนี้วิธีการคือแบบนี้ <coughs> ถ้าสาธยายบทเดียวแล้วกุศลก็ยังไม่เกิดก็ต้องสาธยายไปเรื่อยๆๆๆจนกว่ากุศลจิตจะเกิด แสดงเราเนี่ยจะต้องใช้ความเพียรมากกว่าคนอื่น ถ้าระลึกนิดเดียวแล้วเนี่ยกุศลยังไม่เกิดต้องระลึกอยู่นั่นแหละ ถ้าถ้าฟังธรรมแค่นี้แล้วมันยังไม่เกิดก็ฟังไปถ้าแสดงธรรมแล้วเนี่ยรู้สึกกุศลยังไม่เกิดก็แสดงไปเรื่อยๆสาธยายยังไม่เกิดก็สาธยายไปเรื่อยๆระลึกแล้วยังไม่เกิดก็ระลึกไปเรื่อยๆหรือมนสิการถึงสมาธินิมิต เช่นพุทธคุณเนี่ยระลึกแค่นี้แล้วกุศลยังไม่เกิดสติยังไม่เกิดปัญญาก็ต้องระลึก อย่างเราบางทีมันต้องทำมากกว่าคนอื่น แต่บางคนก็บอกทำนิดหน่อยก็ท้อแล้วทำนิดหน่อยก็ท้อแล้วแสดงว่า เราไม่รู้จักกิเลสที่เกิดในตน อย่างพวกเราต้องทำจนรู้สึกว่าจนกระอัก จนรู้สึกว่าโอ้ จริงๆด้วย พวกเราเป็นพวกที่ต้องเพียรเยอะ ลองคิดดูทีว่าถ้าเราไปดูว่า พระโสนะ กุติกันนะออกนั้น เออพระโสนะโกริวิสะอะไรเงี้ยนะเพียรจนเท้าแตก อย่างเราเนี่ย เพียรแล้วกุศลไม่เกิดเนี่ยก็ต้องเดินจนเท้าแตก เดินจนเท้าแตกนั่งสมาธิก็นั่งจนนั่นแหละ จนกระดูก กระดูกแตก หรือกระดูกสันหลังทรุดนี่ต้องนั่งขนาดนั้นเนี่ย กุศลไม่เกิด <laughs> เลยไปใหญ่เลยว่ากระดูกแตกเลย ร้องโอดโอยใหญ่ ที่จริงคืออย่างนี้ อยากให้พวกเราทั้งหลายให้รู้ว่า ยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องเพียรมากกว่ายุคก่อนนั่นแหละ เพราะกิเลสมันแรง ที่จริงแต่อยากจะบอกพวกท่านทั้งหลายคือกิเลสมันแรง ในยุคนี้กิเลสแรงมาก ไม่ใช่กิเลสเราอย่างเดียวแรงนะกิเลสคนรอบข้างก็แรงด้วย และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างบูชากิเลสทั้งนั้น สมัยครั้งพุทธกาลมีที่ไหนล่ะ ตึกรามบ้านช่อง หรือว่าศูนย์การค้าคาสิโนอะไรก็ไม่มี ไม่มีเป็นกิจจลักษณะแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ก็บอกบอกเขาไม่ได้ทำบูชา พระรัตนตรัยที่ไหนและสิ่งเหล่านี้บูชากิเลสทั้งนั้น ฉะนั้นเมื่อผลิตผลของกิเลสเต็มไปหมดขนาดนี้ถ้าเราอ่อนแอเราจะออกจากกิเลสได้อย่างไรเข้าใจยัง ฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งมากกว่าเดิมเยอะ ความเชื่อมั่นต้องมากกว่าเดิมความเพียรต้องมากกว่าเดิมสติสมาธิปัญญาฉันทะมีใจรักเนี่ยต้องมากกว่าเดิมวิริยะต้องแกล้วกล้าอาถรรพ์มากกว่าเดิมจิตตะต้องอุทิศกายอุทิศใจมากกว่าเดิมและปัญญา ต้องวิเคราะห์เจาะลึกมากกว่าเดิมจนกว่ากิเลสไม่เข้ามากุ้มลุมนั่นแหละ หลักการก็คืออย่างนั้น ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าโอ้ยุคปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่บ้านว่าสะดวกนะ ไม่ต้องขวนขวายอะไรแล้วนอน แล้วก็เปิด เนี่ยเทคโนโลยีฟังกุศลก็เกิดแล้วเนี่ยก็เรียกว่า มึนแล้ว โดนกิเลสมันกล่อม แล้วก็เชื่อมัน ฉันก็ฟังธรรมทุกวันฟังไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ เมื่อไหร่จะรู้ทันกิเลสกันสักที ใช่ไหมเมื่อไหร่จะรู้ทันเมื่อไหร่จะฉลาดขึ้น รู้จักกิเลสในตนน่ะไม่ต้องไปเที่ยวรู้จักกิเลสคนอื่น <laughs> บางทีอยากจะรู้เรื่องนู้นอยากจะรู้เรื่องนี้ ทั้งๆที่ช่วยอะไรใครก็ไม่ได้สักนิดหน่อยเลย อยากรู้ ตอนนี้ก็ทำอะไรกัน ข่าวสารเป็นยังไงพอรู้แล้วเป็นยังไงรู้กลายเป็นนกเจ็บ มานั่งทรมานออกจากสัญญาความจำไม่ได้ออกจากวิตกไม่ได้ ออกจากกามก็ไม่ได้ออกจากพยาบาทก็ไม่ได้ออกจากการเบียดเบียนก็ไม่ได้แล้วเป็นยังไงแต่เนี้ยก็ป่วยไง ก็กลายเป็นคนจิตป่วย เขาจึงบอกว่าไง นั่นเหมือนว่าไปให้อาหารของจิตผิด เราก็อ่อนแออยู่แล้วอย่างที่ไปให้อาหารของกามไปให้อาหารของพยาบาทไปให้อาหารของการเบียดเบียนให้อาหารของความหดหู่ท้อแท้ ให้อาหารของความฟุ้งซ่านรำคาญใจให้อาหารของความลังเลให้ความลังเลให้ทุกวันแล้วเป็นยังไงก็ป่วยยับเยินเลย ยังไม่ฉลาดในการให้อาหารก็บอกว่าอย่ากินอาหารประเภทนี้กินจังเลย กินจนไขมันขึ้น ดูไม่จืดเลย แล้วเป็นยังไง ปวดนู้นปวดนี้เมื่อยนั้นเมื่อยนี้ ไม่ไหวอยากกิน นี่ก็เรียกไม่ฉลาดให้อาหารของกายทางด้านจิตใจก็เหมือนอีก แทนที่จะให้อาหารของใจให้เป็นเนี่ยมาเฝ้าพระพุทธเจ้าใช่ไหม มาขวนขวาย ขนาดมาเฝ้าพระพุทธเจ้าใจยังห่วงหาอะไรกามวิ่งไปหาคิดถึงกาม ไม่ไม่ตื่นเต้นไม่ชื่นใจไม่ศรัทธาไม่อะไรกลับไม่ทำจิตให้โลดแล่น เนี่ยเขาเรียกว่าฉลาดในการให้อาหาร รู้ว่าร่างกายเราอ่อนแอ ก็อย่าไปกินอาหารที่มัน เป็นโทษ รู้ว่าจิตเราอ่อนแออย่าเที่ยวใช้ความรู้สึกของเราแส่ไปรับอารมณ์นู้นอารมณ์นี้แล้วก็เป็นยังไงก็นั่งป่วยทั้งกายทั้งจิต เราก็ต้องรู้ประเมินตัวเองให้ออกก็คิดปลุกเร้าเนี่ย ให้กุศลและจิตเกิดสิเนี่ย คิดไม่ออกทำไงก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าใช่ไหม มาเฝ้า ขวนขวายมาเลย บางคนบอกว่าอยู่ที่นี่ก็เจริญกุศลได้เอาแล้วนั่นแหละนั่นแหละ เออหนักเข้าหนักเข้าก็บอกว่าฟังธรรม ที่นี่ก็ได้ได้ไม่เป็นไร แต่เอาละ บางคนว่าไม่ต้องไปที่ห้องพระหรอก อยู่ที่ห้องนอนนี่แหละก็ฟังได้ นอนฟัง พระก็นั่งเทศ โยมก็นอนฟังอันนี้ไม่ได้ว่าโยมนะแต่บอกให้รู้ว่านั่นแหละท่านทั้งหลายกำลังถูกกิเลสกล่อม ลุกเลยโยมลุกมา ลุกทันที ไม่ตามใจกิเลส พอลุกเสร็จแล้วเอ๊ะอยู่ในห้องนอนไม่เอาไปห้องพระ พระยังขวนขวายมาที่พระธาตุใช่ไหม เราก็จะขวนขวายไปที่ห้องพระ ไปห้องพระไปเสร็จแล้วมีน้ำบูชาไม่หาน้ำจัดแกงไปเสร็จ ทำโน้นทำนี้ไปเสร็จเอาแล้วทีนี้ตั้งมั่น มองไปที่พระพุทธรูปในห้องพระบ้าง ประนมมือเลยทีนี้ประนมมือฟังธรรม เนี่ยเอาแล้ว ประนมมือฟังธรรมด้วยตั้งใจฟังอย่าไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ เดี๋ยวก็ เปิดธรรมะเพียงมีเสียงพระกล่อม ทำโน้นทำนี้ทำโน้นทำนี้กวาดโน้นกวาดนี้อ้าว แล้วเมื่อไหร่จะบูชาพระเจ้าสักทีเนี่ย ถ้าพระทำอย่างนั้นบ้างไงทำไง ปากก็เทศไปบ้าง ไอ้มือก็กวาดโน้นกวาดนี้ ทำโน้นทำนี้ไปบ้างแล้วมันจะได้เรื่องได้ราวไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ใช่ไหมล่ะทำอะไรก็ทำมันทีละอย่างได้ไหม เวลานี้ฟังธรรมก็ฟังธรรม แต่อย่างเงี้ย มันก็ชัด บางทีมานั่งฟังยังแอบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เอาเอาเป็นงั้นนี่ เออมนุษย์เราเนี่ยโดนหลอกอยู่นั่นแหละโดนกิเลสในใจตัวเองหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีก กลับจากการไหว้พระธาตุไหว้พระพุทธเจ้ากลับไปก็หน้ามองคำปิติก็ไม่เกิด และเป็นทำไมอย่างนั้น เออก็แสดงให้เห็นชัดว่าการบูชาพระพุทธเจ้ายังไม่เข้มแข็ง นั่นก็โยมก็ตั้งมั่นจริงๆนะ ในการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างแท้จริง ถ้าทำอย่างนี้แสดงว่าโยมเริ่มชัดในการบูชาพระพุทธเจ้าแล้ว ขวนขวายทำ ในยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมัน มันเยอะมาก อยากดูโน้นอยากดูนี้อยากฟังโน้นอยากฟังนี้มันเลยสับสนไปหมดเลยแต่เนี้ย ถูกกิเลสรุมเร้าพลุกพล่านไปหมด ตั้งใจเลยว่าไม่แล้วในช่วงเนี้ย เราทิ้งทุกอย่าง ระลึกพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ขวนขวายในการที่จะบูชาพระพุทธเจ้าเท่านั้น ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้อง แผ่นดินจะไหว ภัยพิบัติจะเกิด โรคระบาด คนจะเบียดเบียนกัน ประเทศนู้นจะเป็นอย่างนี้ประเทศนั้นจะเป็นอย่างนั้นไม่กังวล เราจักบูชาพระพุทธเจ้า เราจะทำพระพุทธเจ้าที่อยู่ต่อหน้าให้เป็นอารมณปัจจัย ให้เป็นอารมนาธิบดีอารมณูปนิสยะ เป็นอารมณ์ที่หนักหน่วงแก่เราเท่านั้น เป็นอารมณ์ที่หนักหน่วงอย่างยิ่ง นะ เป็นอารมณ์ที่หนักหน่วงอย่างยิ่ง เครื่องสักการะทั้งหลายที่น้อมบูชา พอมนสิการอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจิตก็จะได้เกิดความ มั่นคงและตั้งมั่น จิตก็ ตั้งมั่น เป็นหนึ่งเดียวเลย สติระลึกพุทธคุณ สมาธิก็แนบชิดในพุทธคุณ เมื่อสมาธิมาทีนี้จิตหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิเนี่ยธรรมะสมาธิมาแล้ว มีพระเจ้าเป็นอารมณปัจจัยอารมนาธิบดีอารมณ์อารมณูปนิสยะ เกิดความมุ่งมั่นตั้งมั่นอย่างแท้จริง อย่างนี้ชัดแล้ว ท่านทั้งหลาย เห็นไหมกว่าจะตัดอารมณ์ภายนอกได้ไม่ง่ายเลย ตัดอารมณ์ภายนอกตัดเรื่องราวภายนอกตัดเหตุการณ์ต่างๆออกให้หมด ยังใจให้ล่าเริงให้เบิกบาน ให้ปีติเกิด ชำระใจของตนเองสะอาด กว่าจะเอาสิ่งสกปรกเศร้าหมองออกได้แทบแย่เลย ทั้งๆที่ตื่นใหม่ๆแท้ๆเราก็เริ่มเศร้าหมองตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วอย่างนี้กุศลจะเกิดได้อย่างไร ตอนนี้เริ่มรักตัวเองเป็นเริ่มชำระสิ่งที่สกปรกในใจออกได้ ความเศร้าหมองความหดหู่ความท้อแท้ ความกำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลง ความไม่ละอายต่อบาปไม่กลัวบาปความฟุ้งซ่านหลุดไปจากใจ ตั้งมั่นในพุทธคุณ บอกว่าตอนนี้มาให้อาหารทางใจแต่เช้า เป็นอาหารที่มีคุณค่ามาก มีพุทธคุณเป็นอาหารของจิตมีธรรมคุณเป็นอาหารของจิตมีสังฆคุณเป็นอาหารของจิต มีสิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญาเป็นอาหารของใจเนาะ ใจก็เกิดความเบิกบานล่าเริง สุขโสมนัสก็เกิดขึ้น ศรัทธาก็โลดแล่น นะ ศรัทธาความเชื่อมั่นก็เกิดขึ้น จิตใจที่เคยเศร้าหมอง ขุ่นมัวทั้งหลายก็ หายเกลี้ยงเลย เบิกบานหรือยังเบิกบานแล้ว จิตมีคุณภาพหรือยังมีคุณภาพ มีสมรรถภาพหรือยังมี จิตมีความสุขหรือยังมีแล้ว สุขจากการได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสุขจากการได้ฟังพระสัทธรรมสุขจากการได้ระลึกสุขจากการได้น้อมเครื่องสักการะทั้งหลายมาถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุขเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าแล้ว แล้วเราจะรักษาสุขโสมนัสปราโมทย์ปีติเหล่านี้ ให้เกิดขึ้นให้ต่อเนื่อง เมื่อมีพระพุทธเจ้าเป็นอารัมมณปัจจัยเป็นอารัมมนาธิบดีเป็นอารัมมณูปนิสยาแล้วชื่อว่า ได้ เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ก่อนไม่ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าได้แต่ข้างนอก แต่ไม่เข้าถึงข้างใน ใจเศร้าหมองขุ่นมัว ทั้งหลายเหล่านี้ก็หายเกลี้ยงเลย นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายได้ตั้งใจในการบูชาพระพุทธเจ้ากัน การบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยเราระลึกถึงสิ่งของที่นำมาบูชาทั้งหมด แล้วก็ประมวลสิ่งเหล่านี้ ถวาย เป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราได้ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ตั้งใจว่าข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะมีภพ เป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นที่กำจัดภัยได้จริงจนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดได้ได้จริง จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบอันนี้แปลว่ามอบกายถวายชีวิต แด่พระรัตนตรัย ทุกวัน ทำไมต้องมอบทุกวัน เพราะใจเราโลเลอยู่เรื่อยเลย ฉะนั้นเราจึงต้องมามอบแล้วมอบอีกย้ำแล้วย้ำอีกระลึกแล้วระลึกอีก ใส่ใจแล้วใส่ใจอีกพูดแล้วพูดอีกทำแล้วทำอีก ต้องทำขนาดนั้นแหละ เหมือนที่เรา ถูกกามมันเคี้ยวกินถูกกามมันล่อล่อลวงเราก็ไปรับใช้มันแล้วรับใช้มันอีก เราก็ฝืนตัวเองออกมาดึงตัวเองออกมาทันที ไม่ท้อ แล้วก็ใส่ใจจนให้ได้ความสุข จากการเข้าถึงพระพุทธเจ้าให้ได้ สังเกตดูนะ ว่าใจเราเนี่ย ถึงพระพุทธเจ้าหรือยัง สังเกตว่าเวลาเรามาเฝ้าพระพุทธเจ้าใจเราได้ปีติได้ปราโมทย์ ได้สุขได้โสมนัสได้สมาธิใช่ไหม ทีนี้พอไปฟังเรื่องไม่ดี พอไปฟังเรื่องไม่ดีปุ๊บ จิตก็ยังแข็งแรงอยู่ ไม่ไปฉาบติดเรื่องไม่ดีเลย ใจเรากลับเบิกบานล่าเริงกว่าเดิม ใช้ได้ เท่าเดิมอ้าวเริ่ม เริ่มพอรักษาตัวไหว เริ่มหดหูหดหูเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแต่เข้ามานิดเดียวตัดเร็วขึ้นโอ้ยังพอไหว เข้ามาจนยาวเลยตัดยังไงก็ไม่ได้อย่างนี้แย่ ไอ้นี่ต้อง checklist เป็นแล้วแต่เนี้ยต้องเช็ค บางคนเนี่ยเช็คตัวเองไม่เป็นเลย มา เช็คไม่เป็นเลยว่างั้นเถอะยังงงอีก โดนเขาดึงไปจน เต็มไปหมดแล้วก็ยัง ก็ยังไม่ยอมออกสักที ไม่ยอมออกจากบาปสักทีออกทันทีเรื่องอะไรเราจะให้ปัจจัยภายนอกมันดึงเราออกจากอกุศลดึงออกจากกุศลดึงออกจากพระรัตนตรัยดึงออกจากพระพุทธเจ้าเรา ยืนยันว่าการอยู่กับพระพุทธเจ้าการเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การน้อมมาในพุทธคุณดีที่สุดเข้าไปหากามคุณเสียหายที่สุด ต้องยืนยันตรงนี้ก่อน การหมกมุ่นในกามคุณเสียหายแต่อยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณดีที่สุด ดำเนินไปตามสิกขาสามดีที่สุด เข้าถึงสมาธิดีที่สุด เข้าถึงความไม่ประมาทดีที่สุด แล้วเรามาทำปฏิสันถานเนี่ยอามิสปฏิสันถานและธรรมะปฏิสันถาน พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอยู่ในอรหัตผลสมาบัติใช่ไหม แต่พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยสังเกตดูนะ พระพุทธเจ้าเข้านิโรธสมาบัติ ตลอดเลย นั่นแหละคือนิพพานของท่าน พอหลังจากท่านทำภารกิจเสร็จแล้วท่านก็เลยอยู่ที่อนุปาทาปรินิพพาน ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ฉะนั้นพระธาตุนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าพระพุทธเจ้าเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพาน แล้วเรามามองพระธาตุแล้วเราทำไมไม่อยากนิพพานแล้ว นั้นมาดูพระธาตุปุ๊บเราบอกว่าเนี่ย ผลของการนิพพาน จึงเหลือแต่พระธาตุ พระพุทธเจ้าเข้าถึง เข้าถึงอะไรอนุปาทาปรินิพพานหนึ่งก่อนหน้านั้นพระเจ้าได้ตทังคนิพพาน ดับกิเลสชั่วขณะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้วิกขัมภนนิพพาน ได้สมาธิทุกระดับ ได้สมุจเฉทนิพพาน คือ อริยมรรค จนถึงอรหัตมรรค ได้ปฏิปัสสธินิพพานคืออริยผลและเข้าอรหัตผลสมาบัติ แล้วได้นิสรณนิพพานโดยการเป็นอารมณ์ ตอนเข้า อรหัตผล และได้นิสรณนิพพานในขณะที่เข้านิโรธสมาบัติ ตอนนั้นน่ะจิตเจตสิกจิตตชรูปดับ เหลือแต่กรรมชรูปกับอาหารชรูปอุตุชรูป <laughs> ใช่ไหม แต่ตอนนี้พระเจ้าได้อนุปาทาปรินิพพานเหลือแต่อุตุชรูป โอ้โหเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ เพิ่งรู้จักพระพุทธเจ้าวันนี้เองเนี่ยวันเนี้ย วันที่เรามา เฝ้าพระธาตุวันนี้เองอ๋อ เป้าประสงค์วัตถุประสงค์ของการมาบูชาพระธาตุคือ ต้องได้นิพพานทุกระดับและสูงสุดคือนิสรณนิพพาน อันมีพระบรมสารีริกธาตุเป็นสัญลักษณ์ของข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายต่อไปให้ท่านทั้งหลายนั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบ ก่อนที่จะอุทิศส่วนกุศลนะ ทำสมาธิทำจิตให้เบิกบานให้ร่าเริงเพราะบอกหมดแล้วในวันนี้บอก บอกเคล็ดลับเลย ในการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลย กว่าจะมาถึงวันนี้ได้โอ้ใช้เวลานาน ครับ เอาไปท่านทั้งหลาย ทำจิตให้เป็นสมาธิ ทำตทังคนิพพานให้เกิดขึ้นทุกขณะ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  จึงจะเรียกว่ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าพ่อพระบรมสารีริกธาตุและเห็นพระพุทธเจ้าได้นะ ต้องทำตทังคะก็คือทำศรัทธาให้เกิดขึ้นทำสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นในทุกขณะให้ติดต่อและต่อเนื่องแต่มาจะหยุดเสียงแป๊บหนึ่งนะเชิญท่านทั้งหลาย ทำกุศลจิตให้เกิดขึ้น ระลึกคุณของพระพุทธเจ้า